ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 12 เดือนมีนาคม 2567 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กันตกไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเชลซีเจอนิวคาสเซิลนะครับผมได้ต้องให้ต่อเชลซีไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับและได้ย้ำเพิ่มอีกหนึ่งราคานะครับได้ต่อราคาปอปอไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มได้บวกมา2เด้ง2ราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมเชลซีเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์3-2 ตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดที่ผมได้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกมาต่อเนื่องนะครับสำหรับบอลสดนะครับสรุปแล้วนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งและบอลสดไปทั้งหมด3ตัวนะครับกินเต็มเลยบวกมาทั้งหมด3ตัวเลยนะครับไม่ปิดไม่ได้ตัวเดียวนะครับต้องยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาต่อเนื่องนะครับสำหรับบอลเต็งตามคลิปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่2นะครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลเจอปอร์โต้นะครับอาร์เซนอลอยู่อันดับที่1ของลีกอังกฤษนะครับส่วนปอร์โต้อยู่อันดับที่3ของลีกโปรตุเกสนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดแรกปรากฏว่าปอร์โต้เปิดบ้านเบียดเอาชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอล3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาทั้งหมด3นัดเลยนะครับส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์2-1นะครับฟอร์มรวมดูดีมากนะครับส่วนทีมเยือนอย่างปอร์โต้3นัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ชนะมาทั้งหมด3นัดเลยเหมือนกันนะครับ6นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับเล่นนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะปอร์ติโมเนเซ่มาด้วยสกอร์3-0นะครับฟอร์มรวมก็ดูดีไม่แตกต่างกันเลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลจะในระบบ 4-3-3 นะครับตัวหลักๆก็จะมีดีแคนไรท์มาติโนเดกาและก็บูกาโยซาก้านะครับส่วนทีมเยือนอย่างปอร์โต้จะในระบบ 4-5-1 นะครับนำทัพมาโดยเปเป้มาติเนสโลเปสและก็เมดี้ทาเรมี่นะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาร์เซนอลเปิดราคามาต่อลูกครึ่งนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบมาตังเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้อาร์เซนอลดูได้เปรียบกว่าได้เล่นในบ้านดูและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่ออาร์เซนอลไปในราคาลูกครึ่งนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมต้องให้ต่ออาร์เซนอลไปในราคาลูกครึ่งนะครับผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ